จัดหน้าร้านให้กับลูกค้าขนาดสามคูณสองเมตรอีกแล้วค่ะ โอ้โห สวยแล้วก็น่ารักมินิมอลมากๆเลยนะคะ เรียบแต่โก้จริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่สามคูณสองเมตรนะคะ หน้ากว้างสามเมตรลึกลงไปสองเมตรนะคะ มีระแนงไม้ด้านหน้าแบบนี้เพิ่มความน่ารักตะมุตะมิด้วยค่ะทุกคน ด้านหน้านะคะ เป็นกระจกบานเลื่อนจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ สามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีบาร์ไม้รองรับไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ตัวกระจกบานเลื่อนนะคะ ขอบกระจกเป็นอลูมิเนียมลายไม้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความมินิมอลด้วยระแนงไม้แบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าไปตั้งตรงไหนนะคะ ก็โดดเด่นเรียกลูกค้าสุดๆเลยค่ะ การจะขายของดีนะคะ ต้องมีหน้าร้านที่แบบโดดเด่นแบบนี้เลยค่ะ จัดไปพร้อมกับซิงค์น้ำพร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะ ดวงไฟฝั่งฝ้านะคะ ระบบไฟเดินท่อร้อยสายอย่างดีเลยค่ะ มีศูนย์ควบคุมไฟเป็นเบรกเกอร์นะคะ บอกเลยค่ะว่าลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตัวนี้มีชั้นวางของหัก L สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวบาร์นะคะ เราใช้เป็นกระเบื้องแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ ตู้ใต้ซิงค์นะคะ จัดให้ลูกค้าแบบงามๆแบบนี้เลยค่ะ เปิดเข้าไปนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไว้วางของได้นะคะ บอกเลยค่ะว่ากว้างมากๆ ตัวตู้ใต้ซิงค์นะคะ เป็นความมินิมอลมินิใจแบบสุดๆเลยค่ะ มินิมอลแล้วมินิมอลอีกเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยนะคะ เพราะเราตีฝ้ากุผนังรองรับการติดแอร์ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ถ้ามองจากทางด้านหน้านะคะ บอกเลยค่ะว่าสวยเรียบหรูแบบนี้เลย ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ คิดอะไรไม่ออกมาบอก SK เลยค่ะ